ตึกตึกตึกโอ้ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วโอ้ย
โอ้ย
สามตัว
น้ำบนไหลแล้วพี่น้องมันนี่ ปลาขาวครับ อันเบิ่งก็สิเก็บยอกลับพี่น้องนะมันบ่ไหลแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คีรีมา Sukhothai พี่น้อง น้ำลดลงลดลงแล้วครับ
แห้งไป
น้ำมันแห้งลงไปเลยพี่น้อง
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับยังไงมันสิติดบ่ติดพี่น้องน้ำมันหน่อยแล้วครับเนี่ย
แล้วหนึ่งสอง เอา ลวงเลย
สองตัวพี่น้อง
โอ้ เหลืออยู่
อ๋อยังพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย น้ำบัวไหลครับผม ไปอยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกระโปรงยกย่อครับกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้องหรือเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับอยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีแท้ มันนอนโน่ไม่ย่อเป็นฝูงไม่ได้ฝูงมาเนี่ย
ดึงแล้ว
อยู่ใส่ละอ๋อนี่วะ
นั่นดิ ขายอจึกจึกจึกยึก
งานแห้งกับย่านขาย่อหักพี่น้องหนามันหน่อย ขาย่อกับหายากครับตอนนี้เหมือนอะไรครับขาย่อ10 ศอกนี่ บ่มีละเหลือแต่8 ศอกครับผม ไปได้ขาย่อไปส่งเด้อพี่น้องต้องมารับเองเท่านั้นครับหรือนัดรับหนาบอครับผม
ตึกตึก
<laughs> จุบก็มี
หอยเชอรี่ก็มา
โอ้โหโดดแล้ว
อุ้ยโดดแล้ว เหลือบ่
มัด
โอ้ มาเหลือเลย
มัดเลยพี่น้องเอ้ยสองตัวครับ
คือมาสองตัวคือมาเป็นฝูง
ตัวหนึ่งแล้ว ตัวเดียว
สอง
สองพี่น้อง
สองสามเอ้าตัวนั้นล่วงเอ้า <laughs> ล่วงเบิด
เหียเลยพี่น้อง
โดดแล้วโอ้ย
โอ้โห ตัวเดียว
สอง
สองตัวพี่น้องเอ้า
สาม
ตัวบุกหอยเชอรี่พี่น้อง
สี่ เอา
อย่าเหียอย่าเหีย
เจอรูพอดี
ดูขาดหลายพี่น้องยอดมันกรอบครับยอดมันตากแดดไว้ยังสิเป็นสิพี่น้อง สิ เก็บไปกับ หญ้าอีกเดี๋ยวมา โยกกับตัวมะกลางอีกพี่น้องก็เลยทิ้งไปเลยครับ ตึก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 โอ้โหแต่ว่ามันตึกพี่น้องไว้เอ้า
ตึกตึกแล้ว โอ้โห โอ้ ย
เอาเหียไปตัวหนึ่งนะ
ตรงนั้นแหละมันหลวมหัวมัน มันเจอรูก็ไม่รู้
ตึกตึกที่เป็นตัวนี้เหรอนี่
ตัวนั้นแหละ หัวมันเสียบไป
ปลา ใส่พี่น้อง เดี๋ยวหูพี่น้องเต็มเบิดเลยครับ
เนื้อมันกรอบหมดแล้ว
นี่แหละข้อเสียของยอตากแดดพี่น้องเป็นจังซี่แหละ กรอบครับ ตากแดดตากฝนตากน้ำหมอก ยุบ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 ตัวละ
อ้าวนี่ดี
กำลังปิ่งแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาไง ปิ่งตำหุ้งครับ บ่ไรเลยตัวสองตัวยังดี ตีงบ่ย่อตีงแล้วพี่น้องตีงแล้วตีงแล้วตีงแล้ว
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
ไปคอยพี่น้องไม่คอยเดี๋ยวมันเหีย เดี๋ยวมันเหียพี่น้อง
โอ้เร็ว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 กิ่งมาแล้ว
ปลานี่ ปลาแวนพี่น้องเอ้ย
ติด
ผมจะบอกปลาแวน
ดึงออก <laughs> ปลากระจก
ปลากระจกพี่น้อง
ใส่เงว เบาๆอย่าดึงแรงไหล
ปลากี่เดือดหน่อยพี่น้องปล่อยมันไป
<laughs> นี่แน่
หนึ่งเดียวพี่น้อง
ดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้
อุ้ย เหลือตัวเดียว
โอ้ย กระตุกบ่ทันพี่น้อง แต่ตะเพียนหน่อยวะหัน
ปลาสร้อยเลยอะ
สวย
สองตัวพุ่น นี่แน่ ยังดีมาติดตัวหนึ่ง
หมูบ่ครบ
อืม
โอ้หัวเสียบแล้วไปแล้วพี่น้องเครื่องหัวแล้ว
โอ้มาแล้ว
นี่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 นี
โอ้
่
ห้าตัวเลย
หาตัวพี่น้อง แดดก็ฮ้อนแล้วครับตอนนี้
โอ้โดดแล้ว
ตัวเดียว ตัวเดียว มุมกับบ่มานำเลย โอ้โห
เงา มาพร้อมกับง่าใหม่ปะ
ปากน้อยฮะ โอ้ยปลาลูกว่าปากดีพี่น้องเนี่ย ตึกตึกตึกแล้วพี่น้อง
โอ
ตึกแล้วโอ้โห
้ โอ้โห
ปุ่มนี้พี่นะ เดี๋ยวนะกักกันพี่น้องว่าสิกลับไปได้บางหันเนี่ย ว่าสิเก็บกลับแล้วพี่น้องติดอีกแล้ว เอาขาไปอีกจะข้าวมัน ปลามันก็ตัวงามพี่น้องเอ้ย ปลาสองเส้นเครื่องครับ เนี่ย
ตาตัวสวย
นั่นมันหน่อยแห้งปลารุ่นนี่พี่น้อง ตัวงามครับผม
ตัวสวยๆ
กำลังปิ้งสักหนึ่งอิ่มเลยพี่น้องปิ้งตำบักหุ่งตำบักแตง
มาแล้ว
ตัวเดียว
มาแล้วหนึ่ง
มาแล้ว หนึ่งตัว ตัวเดียวพี่น้อง
สอง
สองครับ
เอ้า ลงเลย
โอ้ยลม โอ้เสียบอีกแล้ว
อ้าวสองตัว
คือสิผมมาเป็นฝูงหรอพี่น้องเลยทีละตัวสองตัวนะครับไปอีกแล้วว่าพานเกณฑ์อีกแล้ว ตึกตึกตึกโอ้ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วโอ้ย
โอ้ย เฮ้ย ผ่านไปสองพี่น้อง
สาม
สาม เก็บกันจะฆ่าพี่น้อง มือสิกลับว่านี่กลับว่าจะฆ่ากัน มันต้องไปขนยังขึ้นรถอีกไม่ออกไปลงบัตรเลยนะครับมืออื่นนี่ ต้องไปลงบัตรตรงยังต้องไปขนของซอยพวกหน้าพวกยังมึนครับผม เดี๋ยวอย่าฆ่าพี่น้อง ได้บ่ มีบ่งวดนี่
เงียบ
มีดจีรีพี่น้องเลย
ดึกแล้ว
ตึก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 ตัวจักตัวจักตัวจักตัวตัวเดียว
โอ้ ตึกอย่างแรงอะนะ
ตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวว่าจะมาเป็นฝูงอะ
เออ หนึ่ง
นั่นหนึ่งตัวสองตัว
สอง สาม
หัวแข็งพี่น้อง
ตึกแล้ว
ตึกแล้วป่ะตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วตึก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 
โอ้ย
โอ้ มันกี่กันแน่บ่เห็นพี่น้องเลย มันผ่านไปทีละตัวสองตัว หาพอฝูงยังไง โดดบ่
เงียบ
นี่เด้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 
<laughs>
มันตึกตึกอยู่นะคือบ่เห็นโดดซะดอก โอ้ยลมลม ลมพี่น้องเลย โอ้ยกลับฮอนบานพี่น้องเลย มาบ่ได้กับพอได้อยู่ครับผม2 โลได้อยู่ครับโลครึ่ง2 โลพี่น้องปัญหาบ่ไหลยังได้อยู่พี่น้องยังใครอยู่ครับ เดี๋ยวฝากพระพรคลิปหน้าพี่น้องไปลงบัตรครับผมจึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ได้พี่น้องครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม